ความทุกข์โศกโรคในกายในใจจะปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัย
สำหรับการมาทำบุญที่วัดสว่างน้ำใสอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นในครั้งนี้นะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเราเองก็มาทำบุญกันเป็นประจำทุกๆปีอย่างปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้มาสร้างพระพุทธรูปหินหยกขาวประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งนี้เช่นเดียวกันและสำหรับการมาครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งแรกประจำเดือนเกิดคือเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมเองก็ตั้งใจพาคุณแม่มาสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเพื่ออยากให้คุณแม่เนี่ยมีความสุขทั้งกายแล้วก็ความสงบในจิตใจด้วยครับ ต้องบอกว่าผมเองนะครับได้เดินทางมาร่วมสร้างบุญที่นี่ตั้งแต่ที่ยังไม่มีถาวรวัตถุใดๆเหล่านี้เกิดขึ้นเลยครับและเราก็ค่อยๆร่วมแรงร่วมใจกับพี่น้องชาว The Icon นะครับในการค่อยๆสร้างถาวรวัตถุในปัจจุบันนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ก็เลยกลายเป็นสถานปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดขอนแก่นแห่งที่ 11 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องครอบครัว The Icon หลายร้อยชีวิตเลยครับได้เดินทางมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับกับงานฉลองพระมหาเจดีย์นะครับที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ได้สร้างสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับบุญต่อไปนะครับที่ปีนี้เราจะได้ร่วมสร้างกันนะครับนั่นก็คือศาลาปฏิบัติธรรมนะครับที่จะใช้สำหรับการปฏิบัติธรรมนั่นเองผมเองนะครับวันนี้ได้นำเงินปัจจัยส่วนตัวนะครับมาร่วมถวายร่วมทำบุญเป็นเงินจำนวน1 ล้านบาทด้วยก็เชื่อว่าในไม่นานนี้นะครับศาลาปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็จะสร้างสำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วก็พร้อมให้ทุกท่านได้ใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติธรรมร่วมกันครับ เพราะเราเชื่อว่าบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งปวงสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปันนะครับ